เอาละครับวัยรุ่นของฟรีทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับ วัยรุ่นของฟรีนะ ใครที่ไม่มี Robux นะ ให้ซื้อตามผมนะวันพีซถ้าเกิดคุณเห็นอันนี้นะ ให้จอยเข้าไปเลย ซึ่งของฟรีที่เราจะมารับกันก็คือธงโจรสลัดอะมาเด้งขึ้นเลยตอนนี้ โอเค เมื่อเราเริ่มมาแล้วนะ กดเริ่มเลย เขาก็จะมี เรือโจรสลัด เหรอ ให้เราตามลูกศรไปเลย แล้วเราก็จะกดเลือกตัว หรือเปล่า แม่อย่าเพิ่งพูด เอาเป็นว่าเริ่มเกมมาเลย ทุกคนมารวมอะไรกับเราเนี่ย เกมนี้ก็จะเป็นให้เราต่อสู้ไปเรื่อยๆนะ ซึ่งการที่จะได้รับ UDC อันนี้นะ คือทุกคนต้อง ต่อสู้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเลเวล 20 นะ ซึ่งใช้เวลานานมากนะครับ ซึ่งใครที่รอไม่ไหวนะ ก็สามารถ นี่การเอฟเฟกต์การต่อสู้ นี่ ใครที่รอไม่ได้นะครับ ก็สามารถ skip ได้เลยนะ แต่นี่เป็นแบบที่ผมบอกนะ ที่ใครที่อยากเล่นก็มาเล่นตามผมได้เลยนะ ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย